ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง สวัสดีวันเสาร์ วันเสาร์ ฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะ ทั่วกรุงเทพเลย คืนนี้นะคะก็วันที่ สามสิบเอ็ด เนาะ วันสุดท้ายของเดือนพฤษภา พรุ่งนี้ก็เริ่มเดือนใหม่หัวใจว้าวุ่น หวังว่าการเริ่มเดือนใหม่หัวใจว้าวุ่นของคุณผู้ฟังนั้น คงจะ happy ending เรื่องการความรักการงานการเงินนะคะ นางฟ้ามี topic ฟินฟินละมุนต่อใจให้ฟังก่อนจะเปิดไปเปิดไพ่ให้ เอฟ ซี ที่ book มาตอน ห้าทุ่มนะคะ ใครอยากทักหาอยากมาหา ว้าวุ่นเพราะคิดถึงคุณ ใครกันนะใครกันอยากทักหาอยากมาหาและว้าวุ่นมากๆเพราะคิดถึงคุณ ใช้ไพ่สำรับแมวสำรับนี้นะคะ อ่านกันไปทีละใบตามสไตล์ช่องนางฟ้านะคะ ดูซิใครนะใครกันอยากทักหาอยากมาหาแล้วก็ว้าวุ่นเพราะคิดถึงคุณมาก Two of Pentacles ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ ไพ่เหรียญเป็นไพ่ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนคนนี้อาจจะเกิด วันที่สองนะคะ เขาอาจจะเหมือนแบบว่าว้าวุ่นมากเลย หรือเอ๊ะ ภายในวันที่สองที่จะเข้ามาเนี้ย สองมิถุนายนเนี้ย ทนไม่ไหวแล้ว หรือบางคนก็อาจจะแบบสองชั่วโมง สองวัน คิดถึงว่นเวอร์อยากทักหาอยากมาหาแล้วก็ว้าวุ่นเพราะว่าเขาเป็นชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบว่ารักใครรักจริงลืมยากลืมไม่ได้นะ แบบไม่ว่าจะเอาคุณออกจากหัวยังไงก็ลืมไม่ได้สักทีนะคะ เขาเลยอยากจะทักหาอยากมาหาผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสองธาตุดินพฤษภกันมังกร Love you need you want you like you แล้วก็อยากแบบว่า พาคุณมา ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือมาหาคุณแล้วก็อ้างว่าแบบไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กันเช่นกินข้าวดูหนังฟังเพลงกินข้าวต้มเดินเล่นใดๆก็แล้วแต่นะคะ เขานะคะว้าวุ่นว้าวุ่นเพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบอ่ะวันนี้เงินเดือนออกแล้วเดี๋ยววันที่สองพาเบบีพาแฟนพาที่รักพาคนสวยไปเที่ยวไปกินข้าวไปช้อปปิ้งดีกว่านะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ ดินพฤษภกันมังกรมีเลขสองอาจจะเกิดวันที่สองได้นะคะ ไปต่อค่ะ ใครกันนะ ใครกันอยากทักหาอยากมาหาว้าวุ่นเพราะคิดถึงคุณเหลือเกิน อุ๊ยไพ่ธาตุดินนะคะ ราชาถือเหรียญ King of Pentacles สิบสอง สิบห้า นะ หนึ่งสองห้าเก้า หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งเก้า ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อ้วนจุ้มปุ๊กเลย ตอนนี้อาจจะแบบว่ากินเยอะตัวเบ้งหุ่นหมี อาจจะแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัว แต่ก็เหมือนแบบว่าไม่เป็นไรหรอกคุณอาจจะชอบผู้ชายหุ่นหมี อาจจะมีใครบางคนนะคะ หุ่นหมีมีน้ำมีนวลออกแนวป่าด้วยรวยด้วยธาตุดินพฤษภกันมังกร คิดถึงโหยหาอยากทักหาแล้วก็ เหมือนแบบว่าอยากจะทำให้คุณรู้ว่า อุ๊ย แบบฉันทนเธอไม่ได้หรอกนะ ฉันน่ะทนห่างกับเธอไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เมื่อสักครู่หนึ่งพี่ชมเด้งมา พี่ชมค่ะ เดี๋ยววันนี้ได้คิวเที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวนางฟ้าอ่านให้น้องหนุ่ยเสร็จ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนก็พี่ชมก็เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังตอบไม่ได้เนาะ เดี๋ยวค่อยตอบ ติดถ่ายวิดีโออยู่ เนี่ยค่ะ คนที่อยากทักหาอยากมาหาคุณตอนนี้ก็คือ ดินพฤษภกันมังกรค่ะ ราชาถือเหรียญ ผู้หญิงผู้ชายหุ่นหมี เป็นคนหน้าดุดุนิดนึง แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าอาจจะมีอีโก้ เข้าถึงยาก ดูลึกลับซับซ้อนซ่อนบางสิ่ง แล้วก็ดูมีความแบบ ภาวะผวัง คิดถึงห่วงกังวล ตอนนี้นะคะ เขารู้สึก balance พลังงานชีวิตได้แล้ว balance เรื่องเงินเรื่องเวลา แล้วก็เรื่องแบบว่า อ่า การที่จะแบบเคลียร์สิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะว่าใจมันเรียกร้อง ใจมันร่ำร้อง อยากจะ take action ไปบ้านเธอ ทักหาเธอ ไปนู่นไปนี่กับเธอนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ย คุณเนี่ยคือคนที่คู่ควรแล้วแหละ ที่จะแบบได้พลังงานของการ offer support จากเขา ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นคนรวยร่ำรวยนิเวศ มีอำนาจเงินตรา มีทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารที่จะสามารถทำให้คุณใจฟูหลงละเลงไปกับความสุขสบายได้ หรือคุณกับเขาอาจจะบอกว่าเคยหลงละเลงกับความสุขสบายจากการเปย์ของเขา ดินพฤษภกันมังกรคนนี้อยากทักหาอยากมาหาแล้วก็คิดถึงคุณมาก เขาอาจจะเกิดวันที่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า ได้นะคะ พลังงาน สอง ชั่วโมง สอง วันนี้หรือมีเลขสอง สองเหรียญเขาอาจจะแบบโทรมารัวๆๆหรือทักมารัวๆๆไปนั่นไปนี่ไปนู่นไปนั่นกันนะคะ ชวนคุณแบบยิกยิกยิกเลย ชวนแบบยิกชวนถี่เลยนะคะ อยู่ที่ว่าคุณน่ะจะไปหรือเปล่าก็ว่าไปนะคะ ออกมาธาตุดินชัดมากพฤษภกันมังกร อยากทักหาอยากมาหาอยากเจอหน้าอยาก support อยาก offer อยากกกกอด เพราะว่าความอวบอ้วนหุ่นหมีของเขาเขาอยากชวนคุณไปออกกำลังกาย พาเขาไปฟิตเนสออกกำลังกายหน่อย ช่วงนี้เขาอ้วน เขากินเยอะ เขาปล่อยตัวนะคะ ไปต่อนะคะ ใครกันนะใครกัน อยากทักหา อยากมาหา อยากเจอหน้าคุณที่สุดเลย สุดถวิลสุดหัวใจเลยตอนนี้นะคะ อืม ไพ่เหรียญมันคืออะไรกันนี่ สิบเหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนใจดีร่ำรวยรวยบารมี อาจจะเป็นคนที่คุณเคยคบ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณ ป๊าป๊าหม่าม่าของลูกคุณหรือเปล่า เคยอยู่กันเป็นครอบครัว เคยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวร่วมกัน เคยแบบว่ารักกันแบบเนื้อคู่ตุนาหงันหรือเปล่า มาวันนี้ฉันรู้สึกว่ามันเคว้งคว้างอ้างว้างอะ หรือคุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ อยู่กันคนละจังหวัดคนละหมู่บ้านคนละประเทศได้ เขาเลยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอะ ความคิดถึงความแบบโหยหาความแบบสุดที่จะแบบบรรยายสุดที่จะบอกใครว่ามันแบบร้าวรานมันรันจวนมันโหยหวนมันแบบโอ้ <laughs> เป็นอะไรมากไหมอะ เขาอยากถามตัวเองว่า เธอ เธอทำให้ฉันแบบเป็นอะไรมากไหม ส่วนคุณผู้ฟังก็แบบ เธอใจเย็นๆ เธอเป็นอะไรมากไหมอะ เราเพิ่งจะเจอกันเมื่อสามวัน สองวันที่แล้ว คล้ายๆว่าเขารู้สึกว่าแบบ เท่าไหร่ก็ไม่พอกับคุณเท่าไหร่ก็ไม่พออยากเจออยากจุอยากจิอยากนู่นนี่นั่น และถ้าหากว่าคุณกับเขาเคยมีลูกด้วยกัน มีสัตว์เลี้ยงร่วมกัน เขาอยากบอกว่าหมาน้อยหรือว่าเบบี๋คิดถึงคุณมาก หรืออาจจะเป็นสิบเหรียญคนในครอบครัวเขาถามถึงคุณ คนรอบข้างเขาถามถึงคุณ worry แล้วก็ want คุณมากๆเลยนะคะ นี่คือใครกำลังจะทักหาโหยหาเพราะคิดถึงคุณมากๆ หรือบางคนอาจจะมากดกิ่งติ๊งหน่องหน้าบ้านแบบไม่ไหวแล้วนะคะ ไปต่อนะคะ ใครนะใครกันคิดถึงคุณมาก อยากทักหาอยากมาหาซะเหลือเกิน ไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียไม่อยากจะเซดเพราะว่ามันแบบเก็บไว้ไม่ไหวแล้ว เพื่อนๆเขาแบบรำคาญเขามากเลยแบบพูดถึงแต่คุณถามถึงแต่คุณเช้าสายบ่ายค่ำก็แบบมีแต่ชื่อคุณเพื่อนเขาเลยบอกว่าอุ๊ยถ้าจะขนาดนี้ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยไปหา เอฟ ซี นางฟ้าที่บ้านหรือว่าไปเจอเลยปะไม่อยากจะฟังไม่ต้องพูดนะคะ คนรอบข้างเขาคงเบื่อเขามากอ่ะมีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโหยหาทวินหาอยากเจอคุณมากๆเลย อยู่ๆก็กลายเป็นคลิปธาตุดินไปซะงั้นน่ะ ดูสิคุณผู้ฟังมีแต่ไพ่ธาตุดินน่ะให้ตายเหอะมีพลังงาน damage ของชาวธาตุดิน คนเกิดราศีกันราศีมังกรราศีพฤษภออกมาหนักหน่วงพวงองุ่นมากนะคะ มีพลังงานของสามเหรียญด้วย มีเลขออกมา หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง เก้า อยากทักหาอยากเจอหน้าอยากมาหาอยากเปย์อยาก offer วันนี้ฉันเพิ่งได้เงินตกเบิก ฉันเพิ่งได้อ่าเบี้ยขยันหรือว่าอาจจะแบบว่าเงินเดือนออกมา ฉันอยากเปย์เธออยากชวนเธอไปกินนั่นกินนี่นะคะ หรือใครบางคนเคยบอกกับคุณไว้ว่า สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวจะเดินทางมาเจอมาหานะ รอรับที่สนามบินด้วยนะ ฉันไม่ไหวแล้วฉันคิดถึงเธอมากเลย คุณกับเขาอาจจะเคยดีลกันไว้แล้วมันทำให้เขาแบบอยากจะมาทวงสัญญา แต่ก่อนที่จะเจอกันเนี่ย เข้ามาฟังคลิปนางฟ้าแล้วให้นางฟ้าถ่ายทอดให้ทีว่าคิดถึงคุณทวินหาคุณอยากเจอหน้าคุณแค่ไหนคุณลองเปิดข้อความดูซิเปิดไลน์ดูซิดู ดี เอ็ม ซิว่าแบบ มีใครส่งอะไรมาหรือเปล่า เขาอาจจะส่งเพลงมารัวๆ แล้วก็เหมือนแบบว่าส่งคลิปว่าแบบที่รักที่รักเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาหามาหาอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ คนคนนี้วอลแวร์วอลแวร์กับคุณมาก นี่คือพลังงานของคนธาตุดินพฤษภกันมังกรมีไพ่เหรียญหมดเลยนะคะ คนรวยใจดีหุ่นหมีน่ากอด คนใจดีมีอีโก้บางทีก็แบบเหวี่ยงวีนอาละวาดหนหวยเพราะว่าไม่มีคุณอยู่ใกล้ๆนั่นเองนะคะ น่ารักมากแม่ ไปต่อค่ะ ใครกันนะใครกัน อยากทักหา อยากมาหา อยากเจอหน้าคุณที่สุดเลยในตอนนี้ โอ้ my god <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ สิบเหรียญ สิบดาบ จบกันแล้วหรอ งอนกันเรื่องอะไร สิบเหรียญ สิบดาบ ดินนะคะ ลม ดินกับลมเกิดอะไรขึ้น คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลม คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดิน เป็นพลังงานของ สิบดาบ สิบเหรียญ เอ๊ะ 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 อุ๊ย อุ๊ย มันยังไงกันนะ คุณกับเขาอาจจะแบบพักเบรกความสัมพันธ์ แต่เขานึกถึงวันชื่นคืนสุขในอดีตหรือเปล่านะ เธอคือความสุขของฉัน สามเหรียญ สิบเหรียญ สิบสาม นะคะ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า ออกมา คุณเคยเป็นความสุขในชีวิตเขาเป็นความสุขมากๆ เขาไม่เคยขาดคุณเลยสักวันสักวินาที แต่มาวันนี้ สิบดาบ เหตุไฉนใดเล่าคุณถึงทำตัวเหินห่างหมางเมิน หรือว่าคุณแบบไม่แยแส ไม่อยากได้เงินของเขา ไม่อยากได้ความแบบว่าอบอุ่นหุ่นหมีของเขา คุณคงอยากจะแบบว่า อืม ไปใช้ชีวิตอันเลิศโสดสินะ นะคะ เขายังบอกว่า เธอ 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 เราขอโทษ เราขอโทษนะ ดีกันนะ ขอไปหาเธอได้ไหม บ้านเธออยู่ที่เดิมหรือเปล่า ที่ที่เธออยู่ ซอยที่เธออยู่ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า น้ำท่วมหรือเปล่า บอกเราหน่อยนะ เราจะได้แบบว่าเตรียมตัว คล้ายๆว่าคนที่เคยจบความสัมพันธ์กันไปหรือเปล่าในอีกบริบทหนึ่ง เพราะว่ามันสิบดาบอะ เบรกพักห่าง ระยะห่างในความสัมพันธ์ตอนนั้นมันทำให้เขาเจ็บปวด toxic ทุกข์ใจนะคะ อยู่ๆเขาก็เข้ามาใน YouTube อยู่ๆคลิปนางฟ้าก็เด้งปึ้งไปสะกิด ไปสั่นสะเทือนหัวใจเขา ทำให้เขานึกถึงเรื่องราว วันนั้นฉันกับเธอเดินกางร่ม อ่า คุยกันกันหนุงกันหนิง หรือว่ารถติดฝนตกคุยกันมุดกันอยู่ในรถ วันชื่นคืนสุขเหล่านั้นมันทำให้เขาแบบว่าโอ้โห สายฝนที่พร่างพรูชุ่มฉ่ำนะคะ แข่งกับน้ำตาที่ไหลละเลื่อออกมาริมแก้มของเขา เขารู้สึกว่าแบบ อืม อารมณ์มันได้อะ ก็เลยแบบทักหาโทรหาคุณดีกว่า เธอตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย ฉันอยู่ที่แยกอโศกนะ รถติดมากเลย แล้วก็มีคนเดินข้ามถนน จำวันนั้นได้ไหมที่เธอกับฉันนั่งอยู่ในรถด้วยกัน แล้วฝนตกแล้วก็หอมกันมุดกันนะคะ เขาอาจจะส่งอะไรแบบนี้มาแล้วคุณผู้ฟังก็แบบ เป็นอะไรมากป่ะ เป็นอะไรมากไหม แบบอยู่ๆมันนึกถึงช่วงที่แบบมุดกันอยู่ในรถ ถ้าหากว่ามันตรงกับใครมันจะตรงเลย คนที่เบรกพักจบกับคุณไปตอนนี้เขาคิดถึงโหยหาอยากทักหา อยากมาหาอยากเว้าวอนวิงวอน ถ้าเขาเป็นคนรวยใจดีหุ่นหมีเขายังบอกว่า เธอช่วงนี้เราอ่ะเงินตุงเลยเป๋าตุงเลยนะ อยากได้อะไรบอกเราสิ เดี๋ยวเราจัดให้นะคะ ใจดีสายเปย์อบอุ่นละมุนขี้ร้องขี้แย ขี้อ้อน อยากทักหา โทรหา ไม่ไหวจะเคลียร์ เพราะว่าในใจเขามันเพลียที่แบบว่า วันนี้อยากเจอหน้าคุณมากๆ คุณเนี่ยเป็นยาชูกำลัง เขาอยากโดบพลังงานบวกจากคุณนะคะ คุณเปรียบเสมือนอาหารโดบ ยาชูกำลัง เป็นอะไรที่แบบทำให้เขาอาจจะแบบ อ๋อ อยากจะไฟ อยากจะฟิต อยากจะแบบลุกขึ้นมาฮึดสู้ไปวิ่งให้แบบหุ่นดีผอมลงอะไรเงี้ย ช่วงนี้เขาอาจจะลงพุงนะคะ คนคนนี้อาจจะชอบกินอะไรที่แบบหวานๆ ไอศกรีม น้ำตาล ช็อกโกแลตชีสเค้กอะไรเงี้ย ช่วงนี้เขาเลยอยากบอกว่า เธอไม่มีใครคอยเตือนคอยสะกิดเราให้เราแบบว่าไดเอทเลยอะ เธอช่วยกลับมา กลับมาเตือนเราหน่อยนะ สุขภาพเราไม่ค่อยดีเลย เรารักเธอ แคร์เธอ คิดถึงเธอ แล้วก็อยากมาหาเธอมากๆนะคะ พฤษภกันมังกร เมถุนตุลกุมนะคะ มีพลังงานของเสาร์ ศุกร์อังคารจันทร์นะคะ เสาร์ศุกร์อังคารจันทร์นะคะ มีน้องหมาน้องแมวนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวทาสหมา ทาสหมาทาสแมวคือรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอาจจะเกิดปีจอ ปีมะโรง มะเสง มะเมีย มะแมนะคะ ปีมะจอ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม ชวดนะคะ แล้วก็ปีไก่ได้ นี่คือพลังงานของใครอยากทักหา อยากมาหา อยากเจอหน้า อยากบอกรักคุณมากๆเลย คนรวยใจดีสายเปย์ ผู้ใหญ่โอนให้โอนไว และเป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใครนั่นเองนะคะ happy bye bye เดี๋ยวนางฟ้า นางฟ้าไปเปิดไพ่ให้หนูหนุ่ยกับพี่ชมก่อน bye bye ค่ะ